Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับกันมาแล้วนะครับผมกับ ศึกลีก <laughs> อ่ะสรุปผลลีกกันก่อนแล้วกันนะครับ พี่ก็ไม่ได้เล่นเลยนะวันนี้จากเช้ามานะครับก็อยู่ที่ 91 นะครับอันดับมีแต้มอยู่ 849 นะครับ rank Dominator วู้ฮู้หรือ rank เพชรของเรานั่นเองนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่นะเพราะว่ายังเหลือคืนนี้กับพรุ่งนี้อีก1วันเต็มๆเลยนะผม <laughs> สำหรับใครที่กำลังสู้อยู่ก็ขอให้พยายามต่อไปนะครับ จิแกโนซอรัสรอเราอยู่นะครับหรือวงเล็บว่า gen 2 <laughs> พี่ได้อยู่แล้วแหละโถเอ้ยไม่ใช่ปัญหานะครับ คิดว่ามันไม่ตึงเท่าไหร่นะครับลีกนี้สงสัยคนจะได้ไปเยอะแล้วนะครับอ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะก็จะแนะนำไดโนเสาร์สักตัวก็แล้วกันนะครับ <laughs> เหมือนเมื่อตอนบ่ายๆนะก็แนะนำไปหนึ่งตัวนี้เย็นๆก็แนะนำอีกสักหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นตัวไหนดี พวกนี้แนะนำไปหมดแล้ว <laughs> เอาตัวใกล้ๆกันแล้วแล้วกันตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอาตัวนี้กันแล้วกันนะครับที่มันอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะ ตัวนี้ก็มีชื่อว่า SUCHOMIMUS นะครับSUCHOMIMUS <laughs> หรือพี่ชาโคของเรานั่นเองนะครับ SUCHOMIMUS เนี่ยมีมัดก็ได้นะแล้วแต่คนจะเรียกนะแล้วแต่คนถนัดนะซูโคมิมัสก็ได้นะครับอ่ะไปดูร่างแรกของมันก่อนดีกว่านะครับ <laughs> ตัวนี้ลายไปหมด <laughs> อ่ะในร่างแรกของมันนะครับมันก็เป็นไดโนเสาร์ที่แบบว่ามีปากเป็นจระเข้นะครับจุดเด่นของมันนะครับก็อาจจะเป็นตระกูลสไปโนซอริดหรือเปล่านะมีสิทธิ์นะครับเพราะมันคล้ายๆสไปโนซอรัสนะครับ ก็มีส่วนนะเพราะว่ามีนิ้วมือ3นิ้วที่แบบว่าเล็บคมยาวมากเลยแล้วก็ข้างหลังก็เป็นสันนะครับแต่สไปโนซอรัสนี่มันสันสูงกว่านี้ <laughs> นี่มันสันเล็กนะครับแล้วปากก็เป็น พูดง่ายๆว่าเหมือนจระเข้เลยนะฟันจะเหมือนจระเข้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะก็มีสิทธิ์นะนั่นไงทรงมันก็คล้ายๆจระเข้เหมือนกันนะแต่ว่าก็มีรูปร่างที่เพียวบางไม่เพียวบางนะเพียวหนานะ <laughs> แต่ก็สูงใหญ่เลยนะครับ นี่จุดเด่นของมันก็เป็นอย่างนี้นะอ่ะ แล้วสีก่อนพูดถึงสีก่อนสีก็เป็นสี standard เลยนะครับก็เป็นสีน้ำตาลเทาๆนะครับของ Jurassic World The Game <laughs> ร่างแรกก็มักจะเป็นสีอย่างนี้นะครับมันเดินสี่ขาได้ด้วยนะครับเห็นไหมนี่ไงเห็นไหม <laughs> ไปดูในร่างที่2ของมันนะครับมันก็มีสีน้ำตาลขึ้นมานะครับแล้วก็ ลายที่ตัวมันก็น่าจะเป็นแบบว่าลายน้ำนะมันเหมือนลายน้ำเลยนะครับก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับคาดไปทั้งตัวเลยนะครับผม <laughs> แต่ว่าโมเดลก็ยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันดมใหญ่เลยแสดงว่าจมูกมันต้องดีมากเลยนะผมคิดเอาไว้นะดมหาเหยื่อไปก็มีสิทธิ์นะมาหมุนเหมือนมอเตอร์โชว์หน่อย <laughs> ไปดูร่างที่3ของมันนะครับ ในร่างที่3ของมันนะครับที่ขามันเห็นไหมมันจะมีขีดดำๆดำๆดำๆนะครับส่วนตรงที่เป็นตะข่ายคุมทั้งตัวของมันที่เป็นรูปลายน้ำเนี่ยมันก็กลายเป็นสีดำแล้วนะครับ แล้วก็คาดทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ สีน้ำตาลอ่อนก็กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วมันก็เริ่มดุร้ายขึ้น <laughs> ด้วยสีของมันนะมันก็เริ่มดุร้ายขึ้นไปดูร่างที่4ของมันนะครับ ในร่างที่4ของมันนะครับที่เป็นสีน้ำตาลนี่ก็แดงสดเลยนะครับผม <laughs> แดงส้มเลยนะแล้วก็ตัวก็ออกสีเหลืองเขียวนะตั้งแต่เรียกว่าไงคางลงไปที่ท้องที่ขานะครับ แล้วขาข้างล่างก็เป็นสีส้มนะครับแล้วก็มีหนามขึ้นที่ตั้งแต่ต้องเรียกว่าตั้งแต่ ยังไงอะตั้งแต่ ตามาเลย <laughs> ตั้งแต่ก่อนตาด้วยซ้ำนะครับ หนามนะครับเป็นแถวเดียวนะขึ้นจะหลดสุดปลายห่างเลยไม่สุดเท่าไหร่ <laughs> ไม่สุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตะข่ายนี่ก็เป็นสีดำชัดเจนสลับกับสีแดงนะครับ โหดจัดๆเลยมือเป็นสีแดงทั้งสองข้างเลยนะครับ <laughs> อ่ะไปดู ค่า status ของมันหน่อยก็แล้วกันนะครับค่า status ของมันก็มันมีเลือดอยู่ที่ 1,614 นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 413 นะครับเรียกได้ว่า เป็นการ์ดทองที่มีพลังโจมมีเลือดนี่เยอะพอสมควรนะครับ ก็เยอะกว่าตัวเมื่อเช้า <laughs> เยอะกว่าตัวเมื่อเที่ยงนี้นะครับแล้วก็พลังโจมตีก็ ไม่เยอะสำหรับ ผมว่าน้อยไปหน่อยนะสำหรับพลังโจมตีในสายLegendary เนี่ยนะสายการ์ดทองเนี่ยครับดูอัตรา drop เงินหน่อยอัตรา drop เงินอยู่ที่ 48,477 ต่อ 3 ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงมันจะให้ 48,000 48,000 นะครับผมอ่ะไปดูร่างไฮบริดของมันหน่อยนะเพราะมันสามารถไฮบริดกับใครได้นะครับ มันก็ไฮบริดกับนกโจ๊กเกอร์ของเรานี่เองนะดิซันการิเทรัสนะครับผม บวกกับซูโฮมิมัสนะครับก็จะออกเป็นซูโฮริเทรัสนะครับผม <laughs> ไอ้นกปีกค้างคาวนั่นเองนะครับที่หน้ามันเหมือนกับมังกรเลยนะครับพลังก็มีค่าพลังอยู่ที่ 3,771 นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 1,178 นะครับเลือดไม่เยอะมากนะแต่พลังโจมตีนี่เรียกว่าล้นหลามเลยทีเดียว <laughs> ก็เป็นสายนกนะเวลาสมกันนะก็อัตรา drop เงินก็อยู่ที่ 181,440 ต่อ 3 ชั่วโมงนะ3ชั่วโมงมันให้ 180,000อ่ะคิดดูโอ้ยถือว่าให้เยอะจัดๆเลยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆโอ้ยสุดยอดตั้งไฮบริดนะ <laughs> อ่ะวันนี้เราก็จะไปดูการต่อสู้ของมันนะดูซิว่ามันจะต่อสู้ได้ดี แจ๋วแข็งแกร่งไหม <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสู้ได้แจ๋วแข็งแกร่งไหม โหส่ายหัวใหญ่เลยไม่รู้จะส่ายหัวไปไหน <laughs> ขอภาพสวยๆสักภาพหนึ่งนะโอเค <laughs> ไปลุยกันดีฝ่านะครับ จริงๆการแข่งขันนี้ผมก็เอาเข้าไปได้นะ หรือว่าจะสู้เอา DNA ดีวะ <laughs> หรือจะสู้เอา DNA ดีแต่ว่าผมว่าผมเสียเปรียบเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเอามันไปไว้ตัวสุดท้ายนี่ผมอาจจะโดนกลืนได้ <laughs> มีสิทธิ์จะโดนได้นะครับเพราะว่า นี่ไง <laughs> ไมโครโปซอรัสรออยู่นะครับดังนั้นผมจะเอาไป สู้ใน PVP กันแล้วกันนะ <laughs> เอาใครไปเล่นดี <laughs> จะเอาใครไปเล่นดีอะทีนี้ผมก็จะเอาเป็น ผมก็จะ เอาตัวไหนไปเดผมจะเอาเฮ้ยจากตัวที่แล้วเลยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ไม่เอาดีฟ้าเอานกไปตัวหนึ่งแล้วเอานี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอานี้ไปตัวหนึ่งนะครับเอา skill ที่แบบว่าเดี๋ยวเลือก skill ก่อนไม่ต้องขี้โกงมากก็ได้ <laughs> พูดเลยว่าไม่ต้องขี้โกงมากก็ได้ผมจะเอา skill ไหนไปดีวะเดี๋ยวก่อน skill ไหนไปดีวะเดี๋ยวเลือกก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนเลือกก่อนนะครับ เอ้ย skill นี้มีเยอะเดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยเอานี้ดีฝ่ามั้งเอาไว้ตัวที่ไปใส่ตัวที่สองดีฝ่า <laughs> เอาไปใส่ตัวที่สองดีฝ่า เดี๋ยวให้ผมคิดก่อน ผมจะเอาเป็น skill เอาอันเนะ อัน เนะอันเนะ <laughs> มาเอาอย่างนี้แหละมาลุย มาเอา skill ไม่ต้องขี้โกงมากนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่านี่เรียกว่าขี้โกงมากหรือเปล่าอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะสามารถชนะคู่ต่อสู้ได้หรือเปล่า <laughs> เอ้ยเจอแต่แกลิมิมัสเอ้ยไม่ใช่เจอแต่คอมปี้อะชิบหายโอ้โหคอมปี้ทั้งนั้นเลยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหชิบหายอ่ะลดเลือด หนักๆทั้งนั้นเลยเราเออหือบวกเลือดอีก <laughs> ตายแล้วกู โอ้ยเพิ่มโอ้ย 2,000 ฝ่าชิบหาย เราก็เพิ่มเหมือนกันโอเคเป็น 2,000 ฝ่านะครับแล้วก็เพิ่มฝั่งเราอีก เออหือแต่น้อยพวกมันเยอะเลยอะทำไมของมันเพิ่มแบบ ทะลุทะลวงอย่างเงี้ย <laughs> ตายแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้มันเนี่ยโอ้โหมันโจมตีก่อนด้วยแล้วมัน2ชุดได้แค่โด บ้าจัดๆเลยอะนี่กูทำอะไรของกู <laughs> เอามันไม่ทำอะไรนะผมก็จะ โอ้โหต้อง700เลยนะผมก็ทำอย่างนี้นะอ่ะเก็บไว้2เฮ้ยมันป้องกัน1ว่ะโอเค <laughs> มาเลยฉันไม่กลัวกันหรอกคอมเป้ฉันจะชนะแกให้ดูมาเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจะชนะฉันได้ไหมโอเคโจมตี2นะผมยังไม่ตายนะยังอยู่โอเค <laughs> ยังอยู่แบบจวนเจียนนะพูดตรงๆเลยว่ายังอยู่แบบจวนเจียนนะผมก็จะ ทำอย่างนี้นะครับเก็บไว้4เลย <laughs> ทำอะไรวะเนี่ยกู <laughs> ตายแล้ว ตายจะจัด แย่เลย <laughs> เอาผมมี7แล้วนะผมก็จะโจมตี7เลยนะไม่คิดอะไรมากเลยตายซะไอ้คอมปี้อย่าอยู่เลยนี่นะคอมปี้พิฆาตแล้วตายเฮ้ยอย่าอยู่เลยโอเคไปแล้ว1ชุด <laughs> มาเลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าฉันจะชนะแกไหมมี5เว้ยเอาสิ โจมตีเท่าไหร่อ่ะโจมตี2นะครับ บ้าจะจัดเลยเหลือไว้3นะครับ โอ้โหตายแล้ว <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็พอได้อยู่ ป้องกัน1นะครับเก็บไว้นี่ <laughs> ว่านั้นมันป้องกัน2ไปเลยอ่ะ นั้นมันมี5แต่มันล้มผมไม่ได้นะครับต่อให้มี5ก็ตาม ถึงจะเอ้ยเลือดเราไม่ถึง 2,000 แล้ว <laughs> เลือดเราไม่ถึง 2,000 แล้วว่ะตายแล้ว เฮ้ยโจมตี4ผมยังอยู่นะครับโอเค ทีนี้มึงตาย <laughs> มึงอย่าอยู่เลยไอ้คอมปี้ตายซะเถอะ ฆ่าแล้วฆ่าอีก <laughs> ตายซะมีกี่ชุดตายหมดนี่นะเรียบร้อยไอ้คอมปี้พิฆาตไปอีก <laughs> มาทีนี้แหละโอ้โหตัวโหดเลยทีเดียว <laughs> มา มันมี4นะครับ มันต้องโจมตีผม2นะครับโอเค เอ้ยโจมตี2ผมตาย แล้วผมจะได้ใช้ไม่ตายไม่ได้นี่ <laughs> โอ้ย แย่เลยอ่ะเหลือ 1,600 เองทีนี้ damage ก็น้อยจะจัด ดันไม่ได้เลือก damage ตัวเองมันมี2นะครับถ้าผมป้องกัน ไม่อยู่แล้ววะ ป้องกันอยู่ไหม ผมว่ามันป้อง เฮ้ยไม่อยู่แล้วอ่ะ ป้องกัน1 2 3นะครับแล้วเก็บไว้1เอ้ยผมตายแล้วแพ้แล้วนะครับ <laughs> มันมี5ว่ะแพ้อีกแล้วตายแล้ว <coughs> ทำไมกูเจอแต่คอมปี้วะ อ้าวผมยังไม่ตายนะครับยังรอดมาได้นะครับโอ้โหน่าเหลือเชื่อมากๆผมคิดว่าตายไปแล้ว <laughs> ยังรอดมาได้ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3แล้วก็เหลือไว้2ทีเนี้ยผมว่าไม่รอดแน่ <laughs> ทีเนี้ยตายของแท้ตายไหมดูสิ โจมตี5ชัวร์ น่าโจมตี4โอ้ยผมยังรอดอ่ะ <laughs> โอ้แต่ทนไม่ไหวแล้วนะครับอ่ะมาปิดฉากเลยดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่ตายอยู่แล้วล่ะเพราะว่าไม่ถึงนะครับมาปิดฉากกันเลยนะครับตายซะอย่าอยู่เลยแกไม่นะงับก็ให้ทำเป็นเล่นอยู่ได้โอเคเรียบร้อยวู้ฮู้ ไม่เป็นไรไม่ใช้ไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เอ้ยฝ่ายจะชนะมาได้ขอแบงค์สวยๆก็แล้วกันโอเคเปิดดื้อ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 เฮ้ยได้พี่เฮอ่ะโอเค <laughs> ไม่รู้จะเอามาทำไมพี่เฮเพราะว่าผมเอาไปไฮบริดไปแล้วนะอ่ะพอดีฝ่านะเพราะว่าก็เอาแค่นี้แล้วกัน <laughs> เอาสั้นๆแล้วกันนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้ใช้ไม่ตายไง <laughs> เพราะว่าผมต้องเก็บไดโนเสาร์ไว้ต่อสู้อีกนะมาไปถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วโฟ้ย